ลูกสาวมหาเศรษฐีคนหนึ่งป่วยเป็นโรคประหลาดที่ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้ เธอใกล้ตายทุกวินาที จนวันหนึ่งช่างซ่อมรถธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน เขาไม่ใช่หมอ ไม่ใช่หมอผี แต่กลับสามารถดึงบางสิ่งออกจากร่างเธอได้ แล้วความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้ก็ถูกเปิดเผย มันไม่ใช่โรคทางกาย แต่มันคือคำสัญญาที่พ่อของเธอเคยทำไว้กับบางสิ่ง และเมื่อถึงเวลาชดใช้ ใครบางคนต้องหายไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความลับที่ถูกฝังมานาน 24 ปี อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้ามองเงาตัวเองในกระจกอีกเลย ลูกสาวมหาเศรษฐีป่วยเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หายจู่ๆช่างซ่อมรถก็รักษาเธอได้สำเร็จพลิกชะตาชีวิต ลมเย็นในเช้าวันนั้นพัดผ่านสนามหญ้าหน้าคฤหาสน์ ต้นไม้ไหวเบาๆราวกับกำลังกระซิบ เสียงรถหรูเคลื่อนผ่านถนนหินกรวด ในห้องนอนชั้นบนสุดของบ้าน หญิงสาววัย 24 ปีนอนนิ่งอยู่บนเตียงสีขาวสะอาด ร่างกายของเธอซูบผอม ดวงตาไร้ประกาย มือที่เคยอ่อนนุ่มกลับเย็นเฉียบจนชวนสะพรึง แพทย์เฉพาะทางเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลวและเหนื่อยล้า แม่ของเธอทรุดลงข้างประตู เสียงสะอื้นดังลอดออกมา ไม่มีทางรักษาได้อีกแล้วครับ พ่อของเธอนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น เศรษฐีหมื่นล้านแต่ไร้หนทางช่วยลูกตัวเอง ข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธอเป็นโรคทางระบบประสาทหายาก ระบบกล้ามเนื้อค่อยๆหยุดทำงานทีละน้อย ภายนอกเธอดูแค่ป่วย แต่ภายในเหมือนกำลังถูกแช่แข็งอย่างช้าๆทีละนิ้ว หลายเดือนผ่านไป ไม่มีใครเข้าใกล้ห้องนั้นอีก จนกระทั่งวันหนึ่งเครื่องยนต์รถเบลลี่เกิดขัดข้องหน้าบ้าน เสียงเครื่องกระตุกทำลายความเงียบสงัด คนรับใช้รีบโทรหาช่างในหมู่บ้าน ชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆเดินเข้ามาพร้อมเครื่องมือในมือ เขาสวมเสื้อช่างเก่าๆมีคราบน้ำมันติดตามแขน แต่ดวงตาของเขาคมลึกราวกับมองทะลุจิตใจคน เขาก้มลงตรวจเครื่องยนต์โดยไม่พูดอะไร แม่บ้านเดินผ่านแล้วพูดลอยๆ ว่า เจ้าของบ้านนี้ใจดีนะ แต่น่าสงสารลูกสาวเขาเหลือเกิน ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น สายตาเปลี่ยนไปทันที ป่วยแบบไหนครับ เขาถามเสียงต่ำ แม่บ้านลังเลก่อนจะเล่าคราว ฮ่าฮะ เขานิ่งเงียบ จากนั้นจู่ๆเขาก็พูดว่า ผมขอขึ้นไปดูเธอได้ไหม แม่บ้านหัวเราะอย่างไม่แน่ใจ เธอไม่ให้ใครเข้าไปเลยนะแม้แต่หมอ แต่ชายหนุ่มยืนยันเสียงเรียบ ผมเคยเห็นแบบนี้มาก่อน ประตูห้องเปิดออกช้า ฮ่าฮะ อากาศเย็นจัดจนเหมือนมีอะไรก่อตามผิวหนัง กลิ่นยาแรงคลุ้งในอากาศ หญิงสาวยังคงนอนนิ่ง เขาเดินเข้าไปใกล้เธอช้า ฮ่าฮะ เธอลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก พยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียง เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่หยิบขวดเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ของเหลวในนั้นเป็นสีดำคล้ำเหมือนน้ำมันแต่ข้นกว่า เขาหยดมันลงบนข้อมือของเธอ วินาทีนั้น ร่างกายของเธอกระตุกอย่างรุนแรง ตาของเธอเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดแดงปูดขึ้น มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ พ่อกับแม่ที่วิ่งเข้ามาเห็นภาพนั้นต่างร้องลั่นด้วยความตกใจ คุณทำอะไรลูกฉัน แต่ชายหนุ่มยังคงนิ่ง หญิงสาวหอบหายใจแรง จู่ๆเธอก็ส่งเสียงออกมาเป็นคำ เจ็บแต่รู้สึกได้ ทุกคนในห้องนิ่งงัน เธอกำลังกลับมารู้สึก เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างในตัวเธอกำลังถูกปลุก เขาหยิบขวดเดิมออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม มือของเขาสั่นเล็กน้อย ริมฝีปากเขากระตุกเหมือนกำลังสะกดบางสิ่งเอาไว้ เสียงบางอย่างเริ่มดังในห้อง ไม่ใช่เสียงพูด ไม่ใช่เสียงคน แต่มันคล้ายเสียงหัวใจเต้นจากใครบางคนที่ไม่ใช่เธอ เงามืดข้างเตียงเริ่มขยับ แม่ของเธอกรีดร้องจนเสียงหลุดหาย พ่อของเธอถอยหลังชนผนัง ชายหนุ่มคุกเข่าลงข้างเตียง เขาหลับตา เสียงเต้นของหัวใจนั้นดังขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ ดังกว่าเสียงใดในห้อง เธอเริ่มขยับนิ้วได้ ริมฝีปากของเธอสั่น แล้วเธอก็พูดประโยคที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงนั้นมาจากข้างในฉัน ทุกคนชะงัก ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอกุมหน้าอกแน่น มันไม่ใช่หัวใจของฉัน เสียงเต้นนั้นดังขึ้นอีก เป็นจังหวะเร็วขึ้น แรงขึ้น เหมือนหัวใจอีกดวงกำลังดิ้นรนจะหลุดออกมา ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮะ สีหน้าเขาเปลี่ยนไป เย็นชาแต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาว เธอไม่ควรได้ยินเสียงนั้น เขากระซิบ พ่อของเธอพุ่งเข้ามาคว้าแขนเขา บอกมาว่านี่มันเรื่องบ้าอะไร ชายหนุ่มยืนนิ่งไม่ไหวติง หญิงสาวยังคงตัวสั่น เลือดเริ่มไหลออกจากจมูกของเธอช้า ฮ่าฮะ ดวงตาของเธอพลิกกลับจนเห็นตาขาว หยุดมัน หยุดเสียงนั้นที เงามืดในห้องขยายใหญ่ขึ้นอย่างไร้เหตุผล อุณหภูมิลดลงราวกับเวลาถูกดึงออกจากห้องนี้ไปทีละนาที กระจกหน้าต่างแตกร้าวแม้ไม่มีลม แสงไฟกระพริบทีเหมือนจะดับลงทุกวินาที ชายหนุ่มควักอะไรบางอย่างจากกระเป๋า มันคือเศษโลหะแปลกประหลาด รูปทรงเหมือนเศษเครื่องจักรผุพัง แต่เมื่อเขายื่นมันเข้าใกล้หญิงสาว ร่างของเธอกลับหยุดสั่นทันที เงามืดในห้องหยุดนิ่ง เสียงหัวใจที่ไม่ใช่ของเธอเงียบไป ชายหนุ่มพูดเสียงเรียบ หัวใจของเธอถูกเปลี่ยนไปนานแล้ว พ่อกับแม่มองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ นี่มันเรื่องบ้าอะไร ชายหนุ่มค่อยๆหันไปสบตากับเศรษฐีเจ้าของบ้าน คุณเคยเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างไว้เมื่อ 24 ปีก่อน สีหน้าของพ่อเธอซีดเผือดทันที ไม่นะ ไม่นะอย่าพูดถึงมัน ชายหนุ่มพูดต่อช้า ฮ่าฮะ คุณยอมแลกชีวิตลูกเพื่อความมั่งคั่งนิรันดร์ แม่ของเธอทรุดลงกับพื้น หญิงสาวเริ่มสะอื้น มือของเธอกุมหน้าอกแน่นยิ่งขึ้น ฉันไม่อยากเป็นของมัน ไม่อยากฟังเสียงมันอีกต่อไป ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ ยังมีทางเดียว แต่เธอต้องเลือกระหว่างความจริงกับชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้ เสียงกระจกแตกกระจายในห้องอีกบาน เงาดำเริ่มคลืบคลานขึ้นขอบเตียง แสงไฟดับลงทั้งบ้านในพริบตา ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และเสียงหัวใจแปลกประหลาดที่กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียง มันเริ่มพูดได้แล้ว ปล่อยฉันออกไปเถอะ เสียงนั้นชัดเจนขึ้นในทุกวินาที ไม่ใช่เสียงของหญิงสาว ไม่ใช่เสียงของใครในห้องนี้ แต่กลับดังมาจากข้างในร่างของเธอ ฉันอยู่ที่นี่มานานพอแล้ว เสียงนั้นแหบพร่า เหมือนเสียงของเด็กที่ถูกขังในความมืดหลายสิบปี แต่แฝงความโกรธเกรี้ยวที่สะสมมานานเกินควร หญิงสาวกรีดร้อง ร่างของเธอกระตุกอย่างรุนแรง จนเตียงทั้งเตียงสั่นคลอน เงาดำเริ่มไหลทะลักออกจากผิวหนังของเธอ เหมือนหมึกดำที่แตกกระจายใต้น้ำ แม่ของเธอกรีดร้องสุดเสียง พ่อของเธอยืนตัวแข็ง เหมือนกำลังจมอยู่ในฝันร้ายที่เคยพยายามลืม ชายหนุ่มโยนเศษโลหะในมือขึ้นกลางอากาศ ทันทีที่มันลอยถึงระดับสายตา มันส่องประกายวาบหนึ่ง แสงนั้นตัดผ่านเงาดำรอบตัวหญิงสาว เสียงกรีดร้องจากข้างในร่างเธอดังสถานห้อง ไม่ข้าต้องการอยู่ต่อข้ายังไม่หมดเวลา ชายหนุ่มพูดขึ้นโดยไม่มองใคร เธอไม่มีสิทธิ์อยู่ในร่างนี้อีกต่อไป หญิงสาวลืมตา แต่ดวงตาของเธอไม่เหมือนเดิม ข้างหนึ่งเป็นสีดำสนิท อีกข้างเป็นสีเทาอ่อนเหมือนแสงจันทร์ ใครใครอยู่ในตัวฉัน เงามืดเริ่มแตกกระจาย กลายเป็นรูปร่างของเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุไม่เกิน8 ขวบ ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายเต็มไปด้วยรอยเข็มและแผลเย็บ เด็กคนนั้นยิ้ม ข้าคือหัวใจดวงเก่าที่พ่อเธอขายให้ข้าตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ พ่อของเธอทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าทำไปเพราะอยากให้เธอรอด ข้าคิดว่าเธอจะไม่รู้ เด็กคนนั้นหันขวับมามอง แล้วเจ้าก็ได้ทุกอย่างยกเว้นลูกสาวคนเดียวของเจ้า หญิงสาวเริ่มหายใจติดขัดอีกครั้ง เหมือนมีบางอย่างกำลังดึงเธอกลับสู่ความมืด ชายหนุ่มเดินไปข้างเตียง เขาหยิบมีดสั้นสีเงินจากเข็มขัด ใบมีดนั้นสลักสัญลักษณ์โบราณ ที่เรืองแสงเบาๆทันทีที่เข้าใกล้เงาดำ มีแค่ทางเดียวที่จะคืนหัวใจให้เธอได้ เขาหันไปมองหญิงสาว เธอต้องยอมเจ็บครั้งเดียวเพื่อจบทั้งหมดนี้ หญิงสาวพยักหน้า ทั้งที่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัว ชายหนุ่มยกมีดขึ้น จ่อไปที่กลางอกของเธอ เงาดำนั้นแผดเสียงกรีดร้องจนหน้าต่างทั้งบ้านสั่นสะเทือน มือของชายหนุ่มแน่น สายตาของเขานิ่งสนิท เสียงหัวใจเต้นผิดจังหวะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มีอีกเสียงหนึ่ง เสียงหัวใจดวงจริงของเธอ ที่ถูกขังไว้เงียบงันมาตลอดชีวิต ชายหนุ่มกดปลายมีดลงอย่างมั่นคง ใบมีดเงินเจาะผ่านผิวหนังของหญิงสาว เลือดสีเข้มไหลซึมออกมา แต่แทนที่จะเป็นสีแดงสด มันกลับมีประกายเทาเหมือนโลหะเหลว เสียงกรีดร้องจากเงาดังขึ้นพร้อมกันในทุกมุมห้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป แต่มันแตกเป็นพันเสียงซ้อนทับกัน ทั้งแหลมทั้งต่ำ ทั้งโกรธเกรี้ยวทั้งอ้อนวอน หยุดข้ายังไม่ไปข้ายังไม่หมดสัญญา ชายหนุ่มไม่ได้ฟัง เขากรีดใบมีดลึกขึ้น ปลายนิ้วของหญิงสาวหงิกงอ ร่างของเธอสั่นแรงจนเตียงแทบหัก แต่เธอไม่ได้ร้อง เธอจ้องตาเขาแน่น เหมือนจะบอกว่าทำต่อไป แสงสีขาวพุ่งขึ้นจากบาดแผล สว่างจ้าเหมือนสายฟ้า ร่างของเด็กหญิงในเงาหมุนวนกลางอากาศ ใบหน้าบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องดังจนทุกกระจกในบ้านแตกพร้อมกัน พื้นสั่น ผนังแตกร้าว รูปภาพหล่นจากฝาผนัง แม่ของหญิงสาวกอดอกสั่นเทาอยู่มุมห้อง น้ำตาไหลไม่หยุด พ่อของเธอนั่งแน่นิ่ง ดวงตาแดงก่ำ มือกำจี้พระในคอแน่นจนเลือดซึมจากฝ่ามือ ภายในแสงนั้น หัวใจดวงหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นจากหน้าอกของหญิงสาว มันเต้นช้า ฮ่าฮะ สีของมันซีดจาง แต่เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์และเป็นของเธอจริง ฮ่าฮะ ชายหนุ่มยื่นมือไปรับ เขาหยิบมันไว้ในฝ่ามืออย่างทนุถนอม จากนั้นก็โน้มตัวลงประกบหัวใจดวงนั้นคืนเข้าสู่ร่างของเธอ ทันทีที่สัมผัสถูกเนื้อ เงาดำทั้งห้องแผดเสียงครั้งสุดท้าย เหมือนทั้งนรกถูกฉีกออกจากกัน เด็กหญิงในเงากรีดร้องด้วยน้ำเสียงของคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะหายไปตลอดกาล ข้าจะกลับมา เจ้าขโมยของข้า ข้าจะกลับมา เสียงนั้นค่อยๆแผ่วลง จนสุดท้ายเหลือเพียงความเงียบ แสงจ้าดับวูบ ห้องทั้งห้องกลับสู่ความมืด เหลือเพียงแสงไฟรีๆจากโคมมุมห้องที่กระพริบช้า ฮ่าฮะ หญิงสาวนอนนิ่งอยู่บนเตียง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย มันไปแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้า หอบหายใจแรงราวกับใช้พลังทั้งหมดที่มี เขานั่งพิงข้างเตียง เหงื่อซึมตามไรผม มือยังสั่นจากแรงสะท้อนของสิ่งที่ทำลงไป พ่อของเธอลุกขึ้นเดินช้าๆมาหาเขา เธอรอดแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มมองหญิงสาวที่หลับตา แต่ลมหายใจของเธอกลับมาเป็นปกติ มืออุ่นขึ้น ใบหน้ามีสีเลือด เขาตอบช้า ฮ่าฮะ เธอได้หัวใจของตัวเองกลับคืนแล้ว แต่บางอย่างยังไม่ไปทั้งหมด พ่อของเธอยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือดอีกครั้ง ยังไม่ไปทั้งหมดหมายความว่าไง ชายหนุ่มไม่ตอบทันที สายตาเขาจับจ้องที่ปลายนิ้วของหญิงสาว มันสั่น เล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะอาการเจ็บ เป็นจังหวะ เหมือนนิ้วของเธอกำลังเคาะเบาๆบนผ้าปูเตียง ติ๊กติ๊ก ติ๊ก เสียงนั้นไม่ผิดจากเสียงเครื่องจักร แม่ของเธอเดินเข้ามาใกล้ มือสั่นกุมมือของลูกสาวไว้แน่น ลูกแม่ ลูกแม่กลับมาแล้วใช่ไหม หญิงสาวลืมตา ช้า ฮ่าฮะ ดวงตาทั้งสองกลับเป็นสีปกติ เธอยิ้มบาง ฮ่าฮะ แต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นเยียบ ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอที่พวกเขาเคยรู้จัก ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ค่อยๆลุกขึ้นยืน มองเธออย่างจับสังเกต เธอชื่ออะไร เขาถามเสียงต่ำ หญิงสาวกระพริบตา ตอบชัดเจน ฉันชื่อมายา แม่ของเธอกอดเธอแน่นทันที ลูกแม่ใช่แล้วมายาลูกแม่กลับมาแล้ว แต่ชายหนุ่มยังยืนนิ่ง สายตาไม่ละจากดวงตาของหญิงสาว ไม่ใช่มายาที่ฉันรู้จัก เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮะ เสียงนั้นไหลผ่านอากาศเหมือนลมหายใจของใครบางคนที่ไม่ใช่มนุษย์ คุณมั่นใจเกินไปนักว่าคุณเอาชนะมันได้หมด เงามืดที่มุมห้องเริ่มขยับอีกครั้ง ช้า ฮ่าฮะ เบา ฮ่าฮะ เหมือนรอจังหวะ ชายหนุ่มหันขวับไปที่กระเป๋าเครื่องมือของเขา คว้าเครื่องรางเหล็กเล็กๆขึ้นมากำแน่น ใครอยู่ในร่างเธอ เขาถามเสียงแข็ง หญิงสาวมองเขา ตาไม่กระพริบ แล้วยิ้มอีกครั้ง เธอกลับมาแล้วแต่ไม่ใช่คนเดียว ทันใดนั้น หลอดไฟในห้องทั้งหมดระเบิดพร้อมกัน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้เตียง ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงกลไก ดังเป็นจังหวะ เหมือนฟันเฟืองกำลังหมุน หัวใจดวงเก่าถูกไล่ออกไป หญิงสาวพูดเบา ฮ่าฮะ แต่เธอทิ้งบางอย่างไว้ข้างในก่อนจะจากไป เสียงกลไกใต้เตียงดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ ติ๊กติ๊กติ๊ก เหมือนมีนาฬิกาเรือนใหญ่ที่มองไม่เห็นกำลังเดินถอยหลังในความมืด ชายหนุ่มเดินช้าๆเข้าหาเตียง มือยังถือเครื่องรางแน่น ดวงตาไม่ละจากหญิงสาวที่นั่งนิ่งบนเตียง บอกมาว่าเธอทิ้งอะไรไว้ หญิงสาวเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่ได้ยิน แล้วเธอก็พูดเสียงเรียบ เธอทิ้งรอยไว้ในเลือดฉัน แม่ของเธอหันมามอง เลือดอะไรในเลือดลูกแม่ หญิงสาวไม่ตอบ แต่ยกมือซ้ายขึ้น บนนิ้วก้อยมีแผลเล็กๆเป็นรอยวงกลม เหมือนรอยเข็มแต่ไม่ใช่แผลของหมอ ขอบแผลแดงเข้ม เหมือนถูกสลักบางอย่างไว้ใต้ผิวหนัง ชายหนุ่มขยับถอย สีหน้าเริ่มเปลี่ยน นั่นไม่ใช่แค่รอย เธอยิ้ม มันคือตราประทับ ทันใดนั้น แผลเล็กๆบนนิ้วก้อยเริ่มเรืองแสงสีดำ ลามขึ้นไปตามแขน เส้นเลือดใต้ผิวหนังเปลี่ยนสี กลายเป็นสีหมึกเข้ม ลวดลายประหลาดเริ่มโผล่ขึ้นทั่วแขน แม่ของเธอร้องไห้พร่ำพ่อของเธอถอยหลังไปชนผนัง นี่มันไม่ใช่ลูกของเราอีกต่อไปแล้ว เสียงใต้เตียงหยุดกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ก่อนจะได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนบางอย่างกำลังคลานขึ้นจากพื้น ช้าหนัก แผ่นไม้ใต้เตียงเริ่มแอ่น หญิงสาวลุกขึ้นยืน เท้าเปล่าของเธอเหยียบบนพื้นไม้เย็นเฉียบ เธอหันไปมองชายหนุ่ม น้ำเสียงนิ่งสนิท เธอไม่ไปไหน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอคนเดียว มันมีเสียงซ้อน เสียงของเด็กหญิง เสียงของเงา เสียงของบางสิ่งที่ถูกปลุก แล้วจากใต้เตียง มือหนึ่งยื่นออกมา มือที่ไม่มีผิวหนัง มีแต่กระดูกหุ้มด้วยเศษเนื้อเน่าเปื่อย กลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งทันทีที่ปลายนิ้วแตะพื้น แม่ของเธอกรีดร้อง พ่อของเธอทรุดลงกับพื้นมือปิดหน้าไม่กล้ามอง ชายหนุ่มกระชับเครื่องรางแน่น สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและตื่นตระหนก มันไม่ควรตื่นขึ้นมาอีก แต่มันตื่นแล้ว และมันอยู่ในร่างของเธอคนเดียวไม่พออีกต่อไป มือเน่าเปื่อยขยับช้าๆบนพื้นไม้ ปลายนิ้วลากเป็นรอยดำยาวเหมือนหมึกซึม ทุกฝีก้าวของมัน พื้นสั่นเบา ฮ่าฮะ เสมือนหัวใจของบ้านทั้งหลังเริ่มเต้นตามจังหวะของมัน หญิงสาวยังยืนอยู่ตรงปลายเตียง แขนของเธอเต็มไปด้วยลวดลายมืดสนิท ลามขึ้นถึงต้นคอ เสียงของเธอเปลี่ยนไปอีกครั้ง แหบต่ำลึกเกินเสียงมนุษย์ ประตูเปิดแล้ว เจ้าทำสำเร็จแล้ว ชายหนุ่มถอยหลังช้า ฮ่าฮะ สายตาไม่ละจากมือที่ค่อยๆโผล่ขึ้นอีกข้างจากใต้เตียง ไม่เขาพึมพำ ข้าไม่ได้มาเพื่อเปิด ข้ามาเพื่อปิดมันตลอดกาล แต่หญิงสาวหัวเราะ เสียงหัวเราะสะท้อนในห้องราวกับมีอีก10เสียงร่วมขบขัน เจ้าช้าไปแล้ว ทันใดนั้น พื้นใต้เตียงแยกออกเองโดยไม่มีแรงกระทำ เผยให้เห็นช่องว่างมืดมิด ลึก ไม่มีที่สิ้นสุด และจากข้างในนั้น แขนอีกนับสิบยื่นออกมา ผอมแห้ง ซีดเสียว แต่แต่ละแขนมีตา ดวงตาเล็กๆที่ขยับได้ จ้องทุกคนในห้องอย่างเงียบงัน พ่อของเธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นก็จมหายไปทันที แขนหนึ่งคว้าเขาไว้ ลากร่างทั้งร่างหายเข้าไปในช่องมืดเบื้องล่าง เลือดกระเซ็นเต็มผนัง แม่ของเธอกรีดร้องเรียกลูก มายาลูกแม่หยุดมันช่วยแม่ด้วย หญิงสาวนิ่ง ตาไม่กระพริบ เธอมองแม่เหมือนมองสิ่งแปลกหน้า แล้วพูดด้วยเสียงราบเรียบ ข้าไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไปแล้ว แขนอีกข้างตะครุบแม่เธอไว้ทันที รั้งเข้าหาความมืด แม่ของเธอดิ้นรน ร้องไห้ ตะโกนชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หญิงสาวแค่ยืนมอง แขนของเธอเปล่งแสงดำวาบอีกครั้ง ลวดลายเปลี่ยนไป เหมือนกำลังเติบโต ชายหนุ่มตะโกนขึ้น ถ้ายังมีเศษเสี้ยวของมายาอยู่ในร่างนั้น ต่อต้านมันเดี๋ยวนี้ หญิงสาวชะงัก ดวงตาซ้ายของเธอกระตุกเล็กน้อย เหมือนเสียงภายในหัวกำลังสับสน มือที่ยกขึ้น สั่น เธอกัดฟันแน่น ร่างทั้งร่างเริ่มสั่น เหมือนภายในกำลังเกิดสงครามของสองวิญญาณ เสียงกรีดร้องระเบิดออกจากปากเธอ ไม่ใช่เสียงเดียว แต่หลายเสียง ตีกันในลำคอ ชายหนุ่มรีบคว้าสัญลักษณ์เงิน พุ่งเข้าหาเธอทันที ตะโกนสุดเสียง มายาถ้าเธออยู่เอากลับมา ตอนนี้ หญิงสาวทรุดลงทันทีที่สัญลักษณ์เงินแตะกลางอกของเธอ เสียงกรีดร้องทุกเสียงในลำคอเงียบลง เงียบราวกับถูกตัดขาดจากโลกใบนี้ในพริบตา ร่างของเธอสั่นแรง มือจิกกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพราก ฉันอยู่ไหน เสียงของเธอกลับมาแล้ว เสียงจริงของมายา ชายหนุ่มรีบประคองเธอ วางมือบนหน้าผากที่ร้อนชา เธอกลับมาแล้วแค่เธอคนเดียว ทันใดนั้น เงาดำใต้เตียงส่งเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้าย แขนทั้งหมดหดกลับลงไปในความมืด ช่องแยกปิดสนิทเหมือนมันไม่เคยมีอยู่ พื้นกลับมาเรียบสนิท เงียบ ไม่มีแม้เสียงลมหายใจ ภาพวาดที่หล่นแตก กลับขึ้นสู่ผนัง กระจกทุกบานประสานตัวเองอย่างช้า ฮ่าฮะ แสงไฟหรี่กลับมาติด กลิ่นเลือดหายไป เหมือนเวลาได้หมุนย้อนกลับเล็กน้อย เพื่อลบทุกอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น มายาหลับตา หายใจช้า ฮ่าฮะ ฉันได้ยินแค่หัวใจของฉันแล้ว ชายหนุ่มยิ้มบาง ฮ่าฮะ ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น เก็บเครื่องรางไว้ในกระเป๋า เขาหันหลัง เดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีก เงาของเขาค่อยๆเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงร่างของหญิงสาว ที่นอนสงบอยู่กลางเตียงสีขาว ในอกของเธอ หัวใจดวงจริงเต้นเป็นจังหวะชัดเจน เธอไม่ใช่แค่รอด เธอได้กลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งรอบตัว และแม้เสียงนั้นจะเงียบลง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ตราประทับได้ถูกลบไปหมดจริงๆแล้วหรือยัง หรือมันแค่กำลังหลับ เพื่อรอวันตื่น ในร่างใครสักคนอีกครั้ง จบบริบูรณ์